สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำแกงไตปลานะคะ เราก็จะมาดู ingredient หรือเครื่องปรุงต่างๆ เราก็จะมีพริกแกงตำเอง ปลาทู มะเขือเปราะ ฟักทอง หน่อไม้เส้น ถั่วฝักยาว น้ำตาล แล้วก็ผงชูรสนะคะ เราก็มาเติมน้ำเปล่า หรือน้ำสะอาด 700 มิลลิลิตร ใส่ไตปลา กรอง ไม่เอา เอาแค่กาก เอากากออก หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกแกง ใส่พริกแกงตามใจชอบ ใส่อยากเผ็ดมากก็ใส่เยอะๆหน่อย แต่พริกอันนี้ตำเองนะคะ หลังจากนั้นเราใส่ฟักทองลงไป ใส่หน่อไม้ จะใส่หน่อไม้หั่นเองหรือว่าหน่อไม้เป็นเส้น แต่ตอนนี้เราได้หน่อไม้เส้นมา เราใช้หน่อไม้เส้นนะคะ ใส่มะเขือเปราะ ใส่ถั่วฝักยาวและใบมะกรูดฉีก ใส่น้ำตาลทราย ใส่ผงชูรสนิดหน่อย รอให้เดือด ใส่กุ้งแห้ง ใส่ปลาทู คนให้เข้ากัน ชิม รสชาติใช้ได้ อร่อย ปิดแก๊ส พร้อมกิน พร้อมรับประทานได้ เรามาลองกินดูกันนะจ๊ะ ขนมจีนแกงไตปลา อร่อยค่ะ พริกแกงเราทำเอง ตำเอง ลองไปทำดูนะคะ